ของดีมาแล้วครับคันนี้ของดีมาแล้วสำหรับท่านที่เป็น FC รถตระกูล Honda โดยเฉพาะนะแล้วก็คันนี้เนี่ย สภาพมันดูดีเหลือเกินกับราคาที่เรียกว่าพร้อมควักกระเป๋าทันทีเลยนะเนี่ยกับ Honda Accord ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นท้ายก้อนนะ แต่ยังไม่เห็นว่าเป็นก้อนอะไรก้อนเดียวหรือ2ก้อนนะครับแต่มาในสภาพที่สะอาดเรียบร้อยทีเดียวเชียว นะสีบรอนซ์เงิน สีเดิมโรงงานนี่แหละนะครับใส่ล้อสีเทาดำ ตัดด้วยฝาเบรกคาลิปเปอร์สีแดงก็ดูดีสะอาดตามากนะแล้วก็มีสเกิร์ตนะฮะ คันนี้ ล้อ 17 นะแจ้งว่าล้อ 17 เกียร์ออโต้นะฮะ แล้วก็ เครื่องเดิมนะก็เรียกว่ามาแนวสายหล่อสายหล่อรถบ้านไม่ได้เน้นซิ่งนะ ขับได้ขับสบายสะอาดซะด้วยมาแต่งแนวสะอาดอย่างนี้รถมันก็ยังเรียกว่า มีมูลค่าเกินอายุอานามมันนะฮะเปลี่ยนพวงมาลัยมาเบาะผ้าแบบเดิมอยู่ยังอย่างเดิมในที่ท้ายก้อนเดียวนะท้ายก้อนเดียวน่าจะประมาณปี 97 98 หรือเปล่า แต่ตรงนั้นเราไม่ต้องไปดูแล้วครับรถมีอายุอานามแล้วเราดูที่ สภาพแวดล้อมภายนอกภายในแล้วก็ performance ของมันว่ายังเป็นยังไง กับคันนี้ที่เรียกว่าคุ้มค่านะผมว่านะ มีหลังคาซันรูฟด้วยนะฮะมีหลังคาซันรูฟนี่น่าจะไปทำเพิ่มนะ ออกมาดูดีสะอาดเรียบร้อยเลยนะไม่หวือหวาแต่ไม่เก่าจนอับอายนี่ดูดีจัด fitment มาแล้วทำทรงมาแล้วนะ ที่เหลือก็ดูแล้วของเดิมหมดนะครับ เห็นแล้วน่าสนใจมากนะคันนี้นะโดยส่วนตัวผมว่าน่าสนใจนะเราไปดูราคากันไหมจะได้รู้ว่ามันดีจริงไหมผมมั่นใจว่าคันนี้น่าสนใจนะฮะ Accord ท้ายก้อน 69,000 บาทสภาพนี้ทรงนี้นะ จำไม่ได้ว่ารุ่นนี้ body นี้มัน 2,000 หรือ 2.2 หรือ 2.3 ก็ประมาณนั้นแหละครับก็ไปดูแลเรื่องค่าน้ำมันเอานะครับแต่ดูที่เหลือนี่น่าสนใจ ถ้าคิดว่าใช่ถูกใจท่านก็ จัดได้ครับคันนี้นะจัดไปได้เลย นะก็สุดท้ายก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับรถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอนครับผม